ดูดวงชาวราศีมีน ยักษ์มีตาทิพย์เห็นชัดๆตรงๆครับดวงชะตาแบบนี้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเลขเสี่ยงนำโชคจัดหนัก ครับผมยักษ์ตาทิพย์เห็นจะจะราศีมีนโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ธุรกิจการงานการเงินเป็นไปได้ด้วยดีชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ครับผมได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะเจริญ ยักษ์มีตาทิพย์เห็นกันจะจะ จะเห็นชัดๆธุรกิจการงานของคุณกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง ภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย ยักษ์ตาทิพย์มองเห็นทุกอย่าง ไล่ศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทรานับส่องแสงมนจันทราก็มาสู่ตัวท่าน มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมีการลื่นเริงสังสรรค์ เพราะฉะนั้นดวงนี้ใช่ธรรมดาที่ไหนยักษ์คอยช่วยเหลืออยู่ เห็นกันชัดๆจัดจะไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับ ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนตกตำแหน่งดาบสองไขว้ แล้วผมมีอำนาจบุญบารมีวาสนาแต่สิ่งที่ท่านเลือกสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านชอบต้องทำแบบจริงจัง เอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค โชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วที่ต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ถ้วยทองส่งมอบด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งไฮพิเทศเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาเพราะนั้นทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้อ่านคู่เกิดความยั่งชื่น ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นให้ท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งไฮประเพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างดวงชะตาของท่านแล้ว มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ประเดประดังเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน เพราะฉะนั้นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย
ดวงชะตาราศีมีน ชาวราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน เนื่องจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวมหาสุเคราะห์เข้ามาสถิต ในตำแหน่งที่สร้างความเกื้อหนุนให้กับดวงชะตา ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การประสานงานหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะมีโปรเจกต์สำคัญเข้ามาให้รับผิดชอบ ซึ่งแม้จะมีความท้าทาย และต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความตั้งใจที่ทุ่มเท สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจมีโอกาสได้ร่วมงานกับบุคคล ที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ ซึ่งจะช่วยต่อยอดธุรกิจให้เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจควรพิจารณาข้อเสนอต่างๆอย่างรอบคอบและไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจ พนักงานประจำมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโครงการสำคัญความสามารถของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้บังคับบัญชาแต่อาจต้องเผชิญกับความกดดันและความคาดหวังที่สูงขึ้น จึงควรรักษาสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนให้ดี ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทนพิเศษ จากการทำงานอาจเป็นโบนัสค่าคอมมิชชั่น หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษแต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย เพราะจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาในช่วงกลางเดือน สำหรับนักลงทุนควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนในช่วงนี้แม้จะมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามามากมายแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และไม่ควรเสี่ยงลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความเชี่ยวชาญการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาว ด้านการค้าขาย ผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความงามสุขภาพหรือผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ การทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ควรใช้โอกาสนี้ในการขยายฐานลูกค้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ การสร้างความแตกต่าง และเอกลักษณ์ ให้กับสินค้าจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจและดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องการบริหารสต็อกสินค้า ไม่ควรสต็อกสินค้ามากเกินไปเพราะอาจทำให้เกิดปัญหาสภาพคล่องได้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นในชีวิตอาจได้รับข่าวดีที่เกี่ยวกับการงาน หรือการเงินมีโอกาส ได้เดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ หรือขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ๆ การเจรจาต่อรองต่างๆ จะประสบความสำเร็จ จะได้พบกับบุคคลที่มีอิทธิพลต่อความก้าวหน้าในอาชีพควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและแสดงความจริงใจในการทำงานร่วมกันนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือผู้มีประสบการณ์ในวงการ ข้อควรระวัง แม้ดวงโดยรวมจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระมัดระวังในเรื่องต่อไปนี้ การตัดสินใจในเรื่องสำคัญควรใช้เวลาพิจารณาอย่างรอบคอบ การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยควรวางแผนการเงินให้รัดกุม ความเครียดและความกดดันจากการทำงานควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ การเก็บความลับในที่ทำงานระวังการพูดคุยที่อาจสร้างความเข้าใจผิด คำแนะนำเพื่อเสริมดวง ควรทำบุญหรือบริจาคทานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล สวมเสื้อผ้าโทนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเพื่อเสริมพลังดวงชะตา มันทำสมาธิหรือออกกำลังกายเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสของชาวราศีมีน ทั้งในด้านการงานการเงิน และการค้าขายแม้จะมีความท้าทาย และอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง และสร้างความมั่นคงให้กับอนาคต การวางแผนอย่างรอบคอบและการรักษาสมดุล ในชีวิตจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่นำไปสู่ความสำเร็จ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจควบคู่ไปกับการทำงานเพราะความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความสุข และความสมดุลในชีวิต เมื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่ดวงชะตาของชาวราศีมีนดูเหมือนจะเริ่มต้นด้วยความท้าทายเล็กน้อย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอ่อนเพลียหรือมีอาการปวดตามข้อได้ง่ายอาจมีเรื่องให้คุณกังวลใจหรือนอนไม่หลับอยู่บ้างแต่ไม่ต้องกังวลไปมากนักเพราะสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายลงเมื่อเวลาผ่านไป ในด้านความรักเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบจิตใจสำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้วคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายในความสัมพันธ์ ที่อาจทำให้คุณรู้สึกหนักใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารคำพูดและการแสดงออกอาจกลายเป็นชนวนให้เกิดความเข้าใจผิด หรือปัญหาที่ลุกลามบานปลาย แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปเพราะท้ายที่สุดแล้วคุณและคู่รักของคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้น ไปได้อย่างแน่นอนสิ่งสำคัญคือการรักษาความจริงใจ และการสื่อสารที่ดีระหว่างกันพยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ในช่วงนี้อาจเป็นโอกาสดีที่คุณและคู่รักจะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นลองเปลี่ยนบรรยากาศ ด้วยการออกไปทำกิจกรรมพิเศษ ด้วยกันหรือวางแผนการเดินทางสั้นๆเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยให้คุณทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้นและพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน สำหรับชาวราศีมีนที่โสดเดือนนี้อาจยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสพบเจอใครเลยในช่วงต้นเดือนถึงราวๆเดือนมีนาคมคุณอาจได้ออกเดท หรือได้พบเจอกับคนใหม่ๆมากมายแต่อาจยังไม่ใช่คนที่ถูกใจคุณจริงๆ 9 อย่างไรก็ตามหลังจากช่วงเดือนมีนาคมไปแล้วโอกาสในการพบรักครั้งใหม่ของคุณจะเพิ่มขึ้นและที่น่าสนใจคือคนที่อาจเข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณนั้น อาจเป็นคนใกล้ตัวที่คุณเคยมองข้ามมาก่อน 9 ดังนั้นลองเปิดใจและมองรอบตัวให้มากขึ้นบางทีคนที่ใช่อาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปดวงความรักของคุณจะเริ่มสดใสขึ้นคุณอาจได้พบกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงหรือมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับใครบางคนที่คุณสนใจมานาน แต่ก่อนจะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆควรใช้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีเสียก่อนหนึ่ง นอกจากนี้ในเดือนนี้คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ๆในการพบปะผู้คนไม่ว่าจะเป็นจากงานสังคมการพบปะทางธุรกิจ หรือแม้แต่ผ่านการแนะนำของเพื่อนสนิทคนที่เข้ามาใหม่เหล่านี้อาจมีบุคลิก ที่น่าสนใจและเข้าใจคุณเป็นอย่างดีหนึ่งแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้น สำหรับชาวราศีมีนทั้งที่โสด และมีคู่สิ่งสำคัญในเดือนนี้คือการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการงานอย่าปล่อยให้ความกังวลในเรื่องความรักมาบั่นทอนประสิทธิภาพในการทำงานของคุณในทางกลับกันก็อย่าให้งานมาเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณเช่นกัน ท้ายที่สุดจงจำไว้ว่าความรักเป็นเรื่องของการให้และรับการเปิดใจ และการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใด จงใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ให้มากขึ้น เพราะนั่นจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความรักที่มั่นคง และยั่งยืนในอนาคต นี้อาจไม่ใช่เดือนที่ราบรื่นที่สุดสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องความรักแต่จงเชื่อมั่นว่าทุกความท้าทายที่เกิดขึ้นล้วนมีจุดประสงค์เพื่อทำให้คุณเติบโตและเข้าใจความรักมากขึ้นจงอดทนเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วคุณจะพบว่าความรักที่แท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม